สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคน กำลังจะไปเฮ็ดงานพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นั่งรถ นั่งรถเมล์ไปจ้ะ เนี่ย พี่น้องบ้านเจ้าของร้านเพิ่นบ้านหลังนี่ล่ะ กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถเมล์เพราะว่าเจ้าของร้านเพิ่นออกแต่เช้าพี่น้องเพิ่นไปหาหมอเนาะ ปกติก็ไปนำเพิ่นนั่นล่ะไปกลับนำกันจั่งซี้มื้อนี้ก็เลยแบบว่า เลาออกแต่เช้าพวกข้อยก็เลยต้องได้นั่งรถเมล์ไปว่าซั่นเถาะพี่น้องเบิ่งบ้านแถวนี้เบิ่งสิเบิ่งบรรยากาศแต่อยู่แต่อยู่เด้พี่น้อง เป็นบ้านแบบ อยู่เทิงภูเขาพี่น้องเห็นภูเขาบ่แต่เบิ่งในกล้องมันอาจจะอยู่ไกลแต่ว่าเบิ่ง เบิ่งแบบ ของจริงนี่พี่น้องภูเขาอยู่ไกลๆเลยเห็นต้นไม้เห็นหยังอยู่เทิงภูเขาเลยพี่น้อง เนี่ยจะมีบ้านคน อันนั้นเป็นคล้ายๆเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมมันบ่มันเป็นบ้านอันไหนนะพี่น้องมันเป็นบ้านแบบว่าเขาขายจั่งซี้นะแถวเนี่ย แพงพี่น้องแถวเนี่ย ว่า เจ็ดแสนว่าซั่นเจ็ดแสนเหรียญ แพงแฮงแพงแฮง อันนี้อยู่เทิงภูเขาเลย เข้างานสิบเอ็ดโมง ก็เลยสิไปนั่งรถเมล์ไปต่ออีกนะพี่น้องร้านก็อยู่บ่ไกลดอกแต่ว่าถ้านั่งรถเมล์ไปมันก็ต้องสองต่อว่าซั่น <coughs> ภูเขาล้อมรอบเลยเดะ บ้านจั่งใดจึงมาอยู่ตรงภูเขาเนาะโอ้ย หม้อง หม้องปลูก อยู่ข้างล่างมีปลูกบ่ปลูกมาปลูกบนภูเขาพี่น้อง เออ ยายเลาย่างไปพี่น้องไปกับยายอะเฮ็ดงานนำกัน ดีแต่ว่ามันลงเขาจ้ะ ย่างลงเขาไปไปถ่าอยู่ป้ายรถเมล์นี่พี่น้องบรรยากาศดีดี อยากมีเงินซื้อบ้านอยู่แถวนี้เนาะ <laughs> มีแต่คนรวยเลยพี่น้องซื้อบ้านอยู่แถวนี้ ย่างลงเขาก็บ่เมื่อยพี่น้องมื้อวานนี่พวกข้อยก็มารถเมล์เด้ย่างขึ้นเขาย่างขึ้นมาแต่พุ่นล่ะพุ่นหม้องที่ยายเลาย่างขึ้นมาพี่น้องโอ๊ย เมื่อย เมื่อยคักเมื่อยแน่ <coughs> มันย่างขึ้นเขาเนาะ สายย่างลงยังว่าเพราะว่าเนี่ย กะ มาเฮ็ดงาน มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่พี่น้องอยู่รัฐโคโลราโดจักเมืองอิหยังดอกข้อยก็จำชื่อมันบ่ได้ มันอยู่ติดเขาเห็นบ่ภูเขาล้อมรอบเลย ว่ะ กะแดดก็สิส่องอะพี่น้องมันก็จะบ่ชัดเด้อแดดมันส่องมันก็จะเป็นเหลื่อมๆตา พุ่นน่ะเป็นแม่น้ำเด้แถวพุ่นเป็นแม่น้ำเป็นภูเขาล้อมรอบก็สิมีบ้านคนก็สิมีมีอ่าแหล่งช้อปปิ้งแหล่งค้าขายนะพี่น้องแถวเนี่ย อู้ถ้ายามหิมะนี่คือสิงามเด้ข่อยว่า ทั่ว กล้องมันซูมบ่ได้พี่น้องว่าสิซูมให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่งาม มันเหลื่อมตาแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันย่างตะเว็นมันขึ้นมันก็เลยกระทบ แสง ทำงานวันที่สี่โอ้พี่น้องงามแฮง บ้านเขาเจ้า เดินไปรอป้ายรถเมล์พี่น้องรถมาเก้าโมงยี่สิบแปดว่าซั่น เก้าโมงครึ่ง ในพี่น้องรถ รถรถเมล์สิพวก อ้าวมาละติ ใส่บ่เก่า <laughs> แล่นขึ้นรถพี่น้อง รถก็ยังออกเป็นเวลาใหญ่ว่ามาเก้าโมง ใช่ไหม
Oh, not this one, right? อ๋อ training อ๋อโอเค
สิบแปด
วิ่งกันใหญ่เลย
นี่พี่น้องเวลา เวลารถ เออก็ว่าอยู่ว่าถึงเก้าโมงยี่สิบแปด
อ๋อเขา
มันเป็น
training
เออ
ตลกกันใหญ่เลย
<laughs>
กูทิ้งกูหลีดว่าเอ๊ะกูเดินมามันไม่ยี่แปดนี่หว่า
เออ แล้วพี่น้องบรรยากาศดีดีจ้ะแถวนี้ บรรยากาศสดชื่นนะคะตอนนี้ก็ประมาณ เก้าองศาจ้ะ อู้ข่อยเมื่อย เรียนน้ำรถเมื่อกี้เนี่ย ได้แท้เขาเทรนนิ่งก็ฮัดขับแล้วพี่น้อง เหมือนกับพนักงานขับรถไหมรถเมล์ก็ขึ้นฟรีนะจะบ่ได้เสียเงินแต่คล้ายว่ารับส่งรับส่งคน แล่นอ้อมเขานะพี่น้อง รถจะแล่นอ้อมเขา มารับส่งคนจังซี่นะ โอ้ยเมื่อย พี่น้องรถบัสคันข้างหลังนั่นล่ะขึ้นมาก็ มารับตรงเวลาแล้วก็ลงมาแล้ว แล้วก็สิย่างไปเฮ็ดงานจ้ะ ฮะ อะไรเราไม่ได้ถ่ายเราถ่ายข้างหลัง <laughs> คนดังคนดังเขาไม่อยากเข้ากล้อง
คนดังอยาก
<laughs>
สเต็ปเป็นสเต็ป
ก็สิย่างไปหมองเฮ็ดงานพี่น้องนี่ย่างไปเนี่ย เออเขายังไม่ไป ยังไม่ถึงเวลานี่ก็ยังไม่ไปนะ พี่น้องมองเฮ็ดงานก็อยู่ อยู่ไสล่ะอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่ฝั่งดังพุ่น เออเข้าเจ้าเฮ็ดถนนเสียงดัง เสียงดังเลยเฮ็ดถนน เดินไปนี่เหรอ ข้ามถนนพี่น้อง รถมา อ๋อ อยู่นี่ นึกว่าแต่อยู่ทางพุ่น พี่น้อง เบอร์นะ ทางขามทางรถละ แป๊บหนึ่งกับมาหอดร้านจ้ะ เนี่ยหลังหลังร้านนะพี่น้องมาหอดหลังร้าน โอ้ยตกใจมันว่าจะเสียงรถ แถวนี้นะพี่น้องก็จะเป็น ประตูเขาร้านนั่นนั่นนี่นะพี่น้องเนี่ยเป็นหลังร้านเนี่ยไฟเฮ็ดงานอยู่หม่องนี้จ้ะ นี่ซื้อร้านจ้ะพี่น้อง ซื้อร้าน นี่หวยออกงวดที่แล้ว <laughs> หวยออกงวดที่แล้ว โอ้ยพี่น้องขออภัยเด้อเสียงกะสิดังเข้าเจ้าสร้างถนนจ้ะ เข้าเจ้าสร้างถนนนะ เห็นบ่ เสียงดังแฮง นั่งเศร้าเมื่อยกันพี่น้องจักหน่อย ลามาบอกกันคลิปหน้าค่ะกะผู้ใดขอเบิ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะไปแล้วค่ะ